การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยการป้องกันส่วนมากเขาจะกินยาคุมใช่ไหมครับ แต่ถ้าผู้ชายกินยาคุมเนี่ยจะเกิดผลดีหรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ยาคุมนั้นจะประกอบไปด้วยฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน คุณสมบัติก็คือในยาคุมจะมีปริมาณฮอร์โมนเท่าๆกันทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะครับ จึงไปยับยั้งการตกไข่นะครับขณะเดียวกันก็ทำให้มูกปากมดลูกข้น ตัวอสุจิผ่านไปได้ยาก และก็ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดปฏิสนธิก็ฝังได้ยากเขาจึงเรียกว่า three in one ยาคุมกำเนิดจึงป้องกันการตั้งครรภ์ได้ด้วยกรณีนี้ แต่สำหรับผู้ชายนั้นโดยปกติธรรมดาผู้ชายจะไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงมาก เมื่อได้ฮอร์โมนเพศหญิงไป สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอันดับแรกก็คือ ถ้ามีหนวดหนวดมันจะร่วง นะครับ เพราะว่าหนวดนี่คือฮอร์โมนเพศชายนะครับ เรื่องต่อไปก็คือผิวผิวมันจะตึงมันจะอะไรต่างๆ คือพูดง่ายคือผิวมันจะสวยขึ้น นะครับ และถ้าเกิดกินต่อไปนานๆ เสียงมันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงหวานๆแบบผู้หญิง นะครับ นะครับ นั่นก็คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์การแพทย์